สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูส้มโอค่ะ สำหรับหน่วยสิทธิในร่างกายของหนูวันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการกลั่นแกล้งรังแก และการใช้ความรุนแรง หลายต่อหลายครั้งที่มีเด็กๆในห้องเรียนของคุณครูส้มโอ มาฟ้องคุณครูมาบอกคุณครูว่า คุณครูคะคุณครูคะคนนี้ตีหนูค่ะครูคะครูคะคนนี้จะมาเตะผมครับครูคะครูคะคนนี้จะมาหยิกหนูค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมความรุนแรงทั้งสิ้นค่ะ วันนี้คุณครูส้มโอก็เลยมีนิทานสร้างสรรค์ที่ปลูกฝังให้เด็กๆไม่ใช้ความรุนแรงมาให้ชมกันค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า มือไม่ได้มีไว้ตี ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ มือไม่ได้มีไว้ตี มือมีหลายรูปร่างหลายสีหลายขนาด มือสามารถทำอะไรได้มากมาย เธอโบกมือได้ไหม มือไม่ได้มีไว้ตี แต่มือมีไว้ทำอะไรกันนะ อ๋อ ก็จับมือทักทายไงล่ะ มือมีไว้วาดรูป มือมีไว้เล่น มือมีไว้สร้างปราสาททราย มือมีไว้ดื่มแล้วก็กินอาหารอร่อยอร่อย มือมีไว้ใส่เสื้อผ้าและถอดเสื้อผ้า มือทำให้เราปลอดภัย และมือทำให้เราสะอาด มือไม่ได้มีไว้ตีนะ แต่มือมีไว้ช่วยเหลือกันและกัน และมือมีไว้กอด และสุดท้าย มือมีไว้โบกมือ Goodbye บ๊ายบายจ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องมือไม่ได้มีไว้ตี เด็กๆคงได้เห็นการใช้มือในรูปแบบที่สร้างสรรค์มากมาย ที่ไม่ใช่การมาลงมือทำร้ายกันใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าการทำร้ายกัน การใช้ความรุนแรงต่อกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ทั้งผิดกฎหมายแล้วก็ยังเป็นการละเมิดสิทธิในร่างกายของเพื่อนคนอื่นๆอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเด็กๆเล่นกันเกิดทะเลาะวิวาทกันนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงเลยนะคะ มาแก้ไขปัญหาด้วยวิธีที่สันติและก็นุ่มนวลกันนะคะ หรือถ้าหากว่าตกลงกันไม่ได้จริงๆแล้วก็มาบอกคุณครูนะคะ คุณครูจะได้จัดการแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาให้เด็กๆยังไงล่ะ งานเป้าหมายวันนี้ให้เด็กๆประดิษฐ์ผลงาน มือสร้างสรรค์ค่ะ โดยใช้มือของเรานะคะในการวาดนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราตัดออกมาแล้วก็ประดิษฐ์เป็นรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการของเราได้เลย และงานที่สองค่ะ จดบันทึกการเรียนรู้ วันนี้คำว่า hand hand แปลว่ามือค่ะ เราใช้ตัว h เสียง h h hand ไม่ยากนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย